サバイバー you got move 現代はさながら聖国。誰かが勝ち抜ける鍵は開けられてしまった。 Don't say no, just move. 今という風は何を伝えるお前のもとに吹く強く強く滅びな夢がまだ見えなくてそこで精一杯生きてあげると言えるなら顔を上げろまででも負けることなく信じた道を行け Just we more. Don't say no, just we more. Don't say no, just we more. 花道フィロソフィー刀かすぐにかけっぷち戦いはねばえ最後の一人になるまで Don't say no, just we 身の振りだもう一人だ禁断の果実。今という風は何を見せるか。真っ赤に燃えている熱く熱くバリさ何を証明するのお前だけに聞いてるんだ。壊すのか守るのか足跡さえ誰もいない世界の果て信じた道を行け Just we more. この争いを終わりにできる誰かは天下無双の勝者。止まんないビビんな思ったらそのままという風は。
สวัสดีครับกับผมนายธีรวัฒน์ ชนะภักดิ์นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยหอการค้านะครับ วันนี้กับผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ชื่อว่าสวนรถไฟนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ถนนวิภาวดีรังสิตใกล้กับสวนจตุจักรนะครับ การเดินทางก็จะเดินทางมาโดยรถไฟฟ้านะครับ ซึ่งลงสถานีสวนจตุจักร แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงก็ถึงแล้วนะครับ ส่วนเวลาทำการ จะเปิดเวลา 4:30 ถึง 3 ทุ่ม นะครับผม จะเปิดทุกวันนะครับ ครับผม สถานที่ที่นี่น่าสนใจมากครับ เรามาชมบรรยากาศรอบๆกันเลยดีกว่าครับ
Your time is up, my time is now. You can't see me, my time is now. It's the franchise where I'm shining now. You can't see me.
เอาละครับ เรามาเดินรอบๆที่สวนรถไฟกันดีกว่าครับ ครับผม ตามมาเลยครับ ครับบรรยากาศดีมากครับ สังเกตได้จากหัวผมปลิวครับ ลมมันเย็นครับ สถานที่นี้ก็ยังเป็นที่ ปั่นจักรยาน หรือที่ที่ให้คนมาพักผ่อน รวมถึงการที่จะมาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยครับ มีหลายคู่นะครับที่เลือกสถานที่นี้ถ่ายพรีเวดดิ้งเพราะบรรยากาศมัน ร่มรื่นและสวยมากครับ
It's gonna be what it's gonna be. 5 pounds of courage, buddy base, 10 pants with a gold T. It's a war dance, a victory step. A boss stance is a gift when you insist my rep. Johnson the trademark, y'all are so-so. We talk about the brick you make, but don't know the rest.
เอาละครับ ก็ถึงตอนช่วงท้ายแล้วนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพนะครับ ให้มาพักผ่อนที่นี่ได้นะครับ เวลาว่างหรือ ช่วงไหนที่อยากจะพักผ่อนหย่อนใจกับครอบครัวนะครับเชิญมาพักที่ได้ตามสบายเลยครับ เปิดบริการให้มาพักฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็ ยัง ร่มเย็น สดชื่นนะครับ บรรยากาศดีมากครับ อยากจะเชิญชวนให้ชาวกรุงเทพ ได้มาใช้ สวนสาธารณะแห่งนี้ครับ และก่อนอื่นผมต้องขอบคุณ ผู้ชมทุกท่านที่ชมกับผมอยู่ในณขณะนี้นะครับ ขอบคุณครับ
On this day, I see Everything has come to life. A better place in a broken dream, and we'll leave it all behind.